เริ่มเข้าปีที่3ปีนี้
ครับ
นะผมก็เอาปุ๋ยเขียวปุ๋ยม่วง น้ำส้มควันไม้
ครับ
เอามารวมกับค้างคาวเอามารวมกับ PS11 คล้าวคลุกเป็นปุ๋ยคลุก
อ๋อ ครับ
แล้วผมก็ใช้หว่าน ในที่ กี่ไร่ก็แล้วแต่ที่ผมจะทำหว่านลงก่อนแล้วไถกบ
ครับ
และทุกอย่างมันก็เริ่มมันก็ดีเห็นชัดตาจนมาถึงณปัจจุบันนี้เลย
ครับ
ไล่เรียงมาเรื่อยๆ พืชผมต้นไม้ผมทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยเพราะผมมีอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งคือทำต้นไม้ขาย
ครับ
ก็ทำมา20 กว่าปี ก็สังเกตเอา ผมก็สังเกตมาทุกอย่างผมใช้ตัวนี้หมดแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็นว่าผมผสมผมทำผมไม่ได้สนใจเรื่องขายแต่ถ้าใครมาขอซื้อผมก็ขายในราคาต้นทุนของบริษัทเข้าไป
เขียว ครับ ครับ
แต่ผมก็โดยมากผมจะทำแจก คนที่มาซื้อต้นไม้ไป
ครับ
แล้วผมใช้แล้วมันได้ผล
ครับ
ทำไมผมต้องทำอย่างนี้บางคนฟังผมพูด